Hi.
นี่ <laughs> เฒ่าแก่ครับเฒ่าแก่ ใจดีอยู่ครับนี่ครับ
Hi.
ข้าวโพดข้าวโพด
ข้าวโพด
เออเขาเรียกว่าข้าวโพด
이거 고추.
ข้าวโพด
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 ว้าว
같이 กินเหล้า
เออกินเหล้านำกัน เว้าเบิ่งกินเหล้า
กินเหล้า
กินเหล้านำกัน ไปครับทุกคนวันนี้ก่อนวันหยุดครับ วันนี้เฒ่าแก่ใจดีครับมาเลี้ยง
제 학교에 만났어.
ไปครับว่าเฒ่าแก่เลี้ยงอะไร เฒ่าแก่เลี้ยงเนื้อย่างครับมื้อนี้
왜?
นี่
ทุกวัน
นะครับก่อนวันหยุด
크리스찬.
นี่นี่โอ้เป็นไดเนาะแซ่บบ่เนาะ
왜 안 가?
โอ้เงียบเงียบเงียบ
แซ่บครับ
แซ่บบ่
แซ่บครับ
โอ้เอากินหลายๆกินหลายๆนานๆจะมามีทีเนาะใช่ไหม
뭐야?
นานๆจะมีที
원래 부다가
โอ้
항상 부다가 어디 종교인지
เอา เอามาครับ
부다. 스타트가
นี่เฒ่าแก่นะครับที่คนเลี้ยงแกก็ใจดีอยู่ครับ ถือว่าใจดีครับเฒ่าแก่คนนี้
원래 네팔.
ถึงจะนานๆทีแต่ไม่เคย
이거 인도
อะไรก็ลูกน้องเลยครับ
인도 있어 인도 네팔 네팔 있어 네팔.
นี่นะเฒ่าแก่
진짜 진짜 네팔 있어요.
นี่ของกินเยอะแยะ
네팔에 woman baby woman 있잖아.
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกพี่ใหญ่เป็นไงเนาะ
우먼?
เป็นไงลูกพี่
우먼.
ลูกพี่เป็นไง
몰라요.
เขาตั้งเขาแล้วสบายใจได้
เออ <laughs> ถามไอ้นี้งานเลี้ยงวันนี้เลี้ยงกินเนื้อย่างวันนี้
อร่อยอร่อย
โอ้
다 나라에
นี่นี่
이거
อันนี้ลูกพี่ใหญ่ครับนี่
코리아도
เฮ้ย
큰 거 있어요.
อันนี้ลูกพี่ร้องนี่ลูกพี่ร้อง
เดี๋ยวพาไปเที่ยว
นี่นานี่เฮ้ยหนุ่มอุดรครับหนุ่มอุดร <laughs> แซ่บแซ่บอยู่ครับ
อร่อยอร่อย
อ่ามา
부다 temple도 있어.
บรรยากาศครับ
인디아도 있나?
ด้านนี้ก็จะมืดหน่อย มืดมืดมืด
없지? 없지? 이슬람 있어.
มามา
ย่างเนื้อ 부다 있어, 이슬람 있어, 크리스찬 있어. 그렇게 비싸 있어. 근데
แซ่บแซ่บ
힌두는 모르고.
นานๆจะมีทีครับพอดีเลี้ยงวันหยุดครับ
음.
หยุด4 วัน 4 มื้อนี่นะครับ
이렇게 해줘 돈
เนื้อย่างเนื้อย่าง
이렇게.
มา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 
그래서 무슬림
นี่ครบทีมครับครบทีม คนไทยมีห้าคนครับ
돈 빌려줘.
มีเนปาลอยู่สองคน
돈 빌려줘 하니까
เนปาลเนปาล
이슬람 돈 많잖아.
นี่
이슬람.
ไหนมามาครับมา
Temple 거기 해.
คลาสคลาส
ครับผม น้ำโค้ก
โค้กแต่ว่ากินแล้วนอนไม่อยากจะตื่นนะโค้กกันเลยนี่ครับบรรยากาศ โอเคอยู่ครับ
บอกว่าให้เฮานี่
นี่
คิวสีเมื่อบ้าน คิวเขาว่าจังได
ส่วนนี้ลูกพี่ก็จะหมดแล้ว
น้ำเบอร์ดิ น้ำเบอร์บ่ได้มาเขาบ่ฮู้จักคิวอะไรน้ำเบอร์
เขาสิบอกเขาว่าจังไดวะเดี๋ยว
นะครับพี่ คนหนึ่งนี่หมดสัญญาครับ
ว่าให้
นี่
พาไปต่อ
<laughs> ตะแกครับตะแก
พาไปต่อไอ้วีซ่า 50 มื้อนะให้ต่อวีซ่า50มื้อครับ
ใจดีอยู่ครับนี่ครับ
아,
ต่อวีซ่า50มื้อเพราะว่าเฮามัน
ครับใจดีครับตะแกทั้งผัวทั้งเมียครับ
ฮอดคิวมันยังเหลือหลายอะนะเพราะว่า
ก็ดีอยู่ครับได้มา
เจ้าเบียนมันมีหาเที่ยว
โรงงานนี่ก็ถือว่าดีครับถึงงานมันจะหนักก็จริงครับ
사장님
วิชาอำนาจ
แต่ว่า
조금 있어요.
응.
지금
มันก็อย่างเงี้ยนะครับ
เจ้าพิมพ์มาค่อยสิไป
อันนี้
เฒ่าแก่ใจดีครับเฒ่าแก่เกาหลี
อัน
갔다 와야지 대사관.
อันนี้
지금
กำลังคุยเรื่อง
태국 태공원
จะกลับครับ
지금
นะครับพี่คนนี้หมดสัญญาครับ4 ปี 10 เดือน
다섯 번.
นี่คนนี้
언제?
ตอนนี้ยังกลับไม่ได้ครับยังติดโควิด
저는 number 2,500.
ก็ข่อยบ่ข่อยบ่แล้ว
뭐야?
아 이거
비행기 저거 뭐 저 비행기 번호라고 이거 비행기 번호.
เนี่ย
번호?
네.
비행기 있어?
있어 5번.
언제?
아 지금 없어요. 아 저는
지금 없어? 언제?
Number
예약했어? 비행기?
네 예약
오케이.
나 number 저는 number 2000
응.
กำลังคุยเรื่อง
예?
ตั๋วเครื่องบิน
Number
คือจะต่อแก ต่อสัญญาอีกครับ
number one number one number two number three
응.
저는
아, 2천 얼마?
네 2000.
그럼 어떡해?
지금 비자 사장님
50, 50, 50일, 50일 더 비싸줘요.
50, 사장님
이거
아, 50일 더 이렇게 delay.
50 네, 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 네.
นี่
이 사장님 다
กำลังต่อ
네,
괜찮아?
네, 괜찮아.
เพราะมันกลับไทยไม่ได้นะครับ
괜찮아, 인해, 괜찮아, 사장님.
어, 어, 어.
ครับเพราะว่า
태국 태공원 천와
มันต้องต่อวันที่
비행기 있어.
การทำงานอีก50 วันนะครับต้องคุยกับเฒ่าแก่ครับ
아, 이렇게, 이렇게.
네,
그러니까 원래
ให้เฒ่าแก่ทำให้ครับ
9월에 이렇게 해야 되는데
네,
지금 비행기가 없어.
네,
그래서 50일 delay.
네, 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 네.
그거 내가 고기 이런 거 살 때 농협 가. 농협.
แม่น
เสียบเสียบ
농협은
ยังบ่ทันเบิดอยู่
여기 있는 사람들이 다 해.
มานี่ครับเอาให้หมดเอาให้หมด
그래서
มานะครับเด้อ
วันนี้
มาครับ
ก่อนจะหยุดก็นี่แหละครับ
ครับผม มาเลยครับเด้อ
เนี่ยสุดหล่อของโรงงานครับนี่
สุดหล่อเลยครับนะ
เบิ้งได้ไหมนี่โอ้ย
สุดหล่อหล่อสุด
นี่ลองลงมานี่ท่านลองนี่
แมนบอกครับมาเดี๋ยว
หล่อลองลงมา
이거 고기는 다 농협에서 사.
แม่นะครับผมก็ได้
<laughs>
농협.
นู่นเขาขาแต่คุยกันครับตรงนู้นเราก็ลอยกินตรงนี้ให้หมดเลยสามคนเรา
이게 경남 옛 날에 우리 공장 경남에 있었 잖아.
นี่ครับ
경남 농협.
เป็นไหนเป็นไหนมาเด้อครับมา ใครอยากมาเกาหลีนี่แหละ เบิ่งกันโลดแต่ว่ามันแล้วแต่โรงงานนะครับนะ บางโรงงานเขาก็เลี้ยงดีบางโรงงานเขาก็
싼 이 런 거는 인터넷 사지 말고
ไม่เลี้ยงแต่โรงงานผมนานๆจะมีทีครับ
다른 농 협 가.
แต่ว่ารอบก่อนเลี้ยงกุ้งไปสี่คนครับเฒ่าแก่ออกสี่คนรอบนี้เลี้ยงหมูอีกเป็นยังไง จะไปจักคน
한 1년, 2년, 3년 이렇게
โอ้แต่ที่เนี่ยไปหนึ่งเลยครับ คน
फाइबरमा
ครับคนเนี่ยหมดสัญญาครับ
फाइबर।
นี่ลูกพี่
이거
เดี๋ยวให้พามาสัมผัสลูกพี่จอยครับ
ยัง
อยู่โรงงานนี่มากี่ปีล่ะ
칼라 white.
นะ
โอ้ย
White 있지?
4 ปี
10เนาะ
4 ปี10แล้ว
โรงงานหนักนะครับ
เดี๋ยวนี้วีซ่าหมดแล้ว
นี่วีซ่ามันเราจะต่อแท็กสองแล้วครับ
หมดแล้ว
โรงงานก็หนักนะครับ แต่ว่าทำไมถึงอยู่กันได้นะครับ ผมก็เพื่อนอีกคนหนึ่งนี่คนนี้2 ปีแล้วครับ
요거 있지 요거.
คนนี้ก็ปีหนึ่งแล้วนี่คนนี้นี่1 ปีแล้ว
우리 식당에 제가 한번 먹었어요.
นี่ก็ปีนี่คนนี้มาแท็กสองครับนี่ปัง
요거.
비싸요 이거는.
이거 좋은 거야 이거. 보리 보리.
보리 보리.
보리.
คนนี้ก็ปีหนึ่งแล้วครับ
สมศักดิ์
งานหนักนะครับ แต่ว่าทำไมอยู่กันได้ คิดเอานะครับ
คัดที่
เพราะว่าเฒ่าแก่ใจดีครับ ไม่มีหัวหน้างาน มีแต่เฒ่าแก่นี่
이게 body에 좋은 거야.
มีแต่เฒ่าแก่
흰 rice 있잖아.
ไม่มีคนคุมงาน
이거는 안 좋아.
มันบ่มี
sugar 많아.
ทำงานกันได้เฒ่าแก่ก็ไม่คุ้มแล้วครับเฒ่าแก่เห็นเหนื่อยกันมากๆมากครับเลยนี่เลยมาเลี้ยง
근데 쌀 이거 안 좋아.
ห่อไม่เอง
이거
ห่อทำไม
1년 2년 3년.
ห่อเนาะห่อ
내가 알아. 우리 코리아 사람들이 이거 많이 먹잖아. 알아. 이렇게 딱 먹어보면 아 이거 좋아.
บรรยากาศเด็กๆน้อยๆครับ
코리아 나쁜 사람들 이렇게 쌀
เหงื่อยังเต็มอยู่เลยว่าเพิ่งเลิกงาน
นี่เพิ่งเลิกงานครับเฒ่าแก่บอกให้อาบน้ำให้กินเลยป่ะกินแล้วก็อาบน้ำทีเดียวเพิ่นวะ
사람들 몰라.
เอาเหรอ
싸게 싸.
ที่แรกว่าให้อาบน้ำก่อน
싸게 싸게 막.
ที่นี่ว่าให้อาบแบบให้กินเลย อาบน้ำทีเดียว
가끔 텔레비에서
ครับ
이렇게 이렇게 하잖아. Police 이렇게.
นี่งานครับ นี่ก็หนักอยู่ ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งนี่ก็หลายกิโลอยู่นะครับนี่
น้ำมันบ่เปลี่ยน
นี่
มันเกี่ยว
ทำงานกันประมาณนี้นะครับ
ไปแล้วครับ
แต่อยู่กันได้ครับ
고추 씨.
งานก็หนักบ้างเบาบ้าง
옛날에
นะครับ
나무
นี่
나무 같이 막 해서 코리아에서 왔어. 옛날에 그래갖고 코리아에서
นู่น
งำ
งานท่อ
พอได้กินหอมเนาะ
งานประจำคืองานท่อพวกนี้เลยครับ
나무 우리 이런 거 있잖아. 이거 이렇게 이렇게 해가지고 고추하고 같이. 그때 몰라. 그 막 이렇게 먹는데 이상해. 이게 뭐야?
지금 우리는 제가 뭐 인도가 그렇게 되고 있어요. 지금 계속 못 받는
안 돼. 그러니까. 뭐 고기.
เออเนี่ยกี่หวังเลยนะครับ ผมกี่ไปสองตอนมองหน้าผมจี้แบบนี้ไหมคักจริงๆ โอ้เสียบหลาย
그 옥수수도 지금 많이 안 좋아. 옥수수.
รู้
กินแล้วครับ
อ่ะ
ยอม
แสบบ่
มือสิบ่ได้
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนแสบบ่
나무 하나에 두 개 있어.
เอายังหล่ออยู่ผู้เดียวเนาะโรงงานนี่เบิ่งกันไปยัง
나무 하나에
ฟันกระดัดเนาะ
다섯 개 막 이렇게 많이 열리게. 그래서 사람으로 얘기하면 사람 body를
โอ้ยมีแต่เหงื่อห่อน
그래서 나 이만한데 갑자기 다음에 내 baby가 이만해지는 거야.
แกเราให้ฟัง
옥수수로
อะไรเป็นอะไร ฟังได้เป็นบางคำครับ คนไทยครับทำงานให้ได้
먹는 목화라고 이렇게 하얀 거.
ข้าวโพดดิ
이런 거 열매.
이렇게 먹고 이렇게
ข้าวโพดข้าวโพด
ข้าวโพด
เออเขาเรียกว่าข้าวโพด
이거 고추.
ข้าวโพด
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 일본 고추예요.
แต่แกพูดเรื่องกินข้าวโพดครับ บรรยายไทยดีกว่า
Japan이 이렇게 아 어떻게 하면 big size 맛있어 이렇게 해서 많이.
ข้าแต่คุยเรามวยกินนะพี่น้อง
그래서 이거 사람들이 킥 해서 이거 버려요. 그리고 여기 안에
ซาแม่ซาแม่
안에 이것도 안 먹어.
แคนตาลูปเอ้ยเมลอนเมลอนเมลอน
그거 지금 문제가 많아. 이거 우리 이런 거 바다에 버려 하면
ซาแม่
이런 거 버려 하면 물고기들이 다 먹어 이렇게.
เขาข้าแต่คุยเราก็ลอยกินขโมยกินนะ
มันมีเหล่า
มามาโก
นี่พี่ใหญ่มาจากปีเหรอเจ้า
3 ปีให้ไล่นี้อะ
สาม
ไปตุลานี่ก็ยังไล่นี้ละ
DNA change 안 돼.
เดี๋ยวต่อครับ
같이 กินเหล้า
ร้านนี้ก็ต่อ
มากินไหม
กินหยังเว้า
같이 กินเหล้า
เออกินเหล้าน้ำกัน
กินเหล้า
เว้าเบิ่งกินเหล้า
กินเหล้า
กินเหล้าน้ำกัน
นำกัน
เออกินเหล้าน้ำกัน
กินเหล้ากินเหล้านำกัน
เออกินเหล้าน้ำกัน
เออ
ส่วนกันที่มอกโว
โอเค
เอออะไร
กินเหล้านำกัน
เออมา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 
มามา
ว่าว่า
มามา
เออกินเหล้าน้ำกัน
กินเหล้ากินเหล้านำกันมามา
เอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่มาอยู่ในปีกว่าแล้วครับแจ๋ว
ไวรัล
ฮะ
ไวรัลใช่
YouTube
ยูทูบโอ้ยูทูบ
เออ YouTube TikTok
TikTok โอ้
กินเหล้าน้ำกัน
된
เด่นเด่น
아니 부다 부다.
부다 부다.
พุทธถามว่า
ร้อยกินอย่างเดียวครับนี่
할머니 에이지가 얼마야?
ร้อยกินร้อยกิน แต่ใครจะคุยร้อยกินอย่างเดียว
คูชิปซัม
괜찮아. 에휴. 나이 조금
เออ
이렇게 많아 괜찮아. 코리아에서 90 이렇게 넘어.
네.
그러면 가서 와 좋아요 good 막 이렇게.
คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ
똑같아 세계는.
เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
93이면 오래 사신 거야.
우리나라는 뭐 75 아니에요 75.